Hello everyone, welcome back to the class of English with Teacher Prae again. Today we are going to study about Unit five, Help Our Planet, in the topic of Exercise Review. สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนกลับมาพบกับครูแพรอีกครั้งนะคะ ในคลิปวิดีโอการจัดการเรียนรู้รายวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ซึ่งวันนี้ยังคงอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เดิมคือ หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า Help Our Planet ในหัวข้อ Exercise Review คือการทบทวนแบบฝึกหัดค่ะ So today we're gonna use just only workbook, so prepare yourself before we get started. แล้ววันนี้เราก็จะใช้แค่เพียงหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ก่อนเข้าสู่กระบวนการเรียน เพราะฉะนั้นเตรียมตัวเองให้พร้อมค่ะ ข้อตกลงก่อนเรียนค่ะ ให้นักเรียนอ่านและศึกษารายละเอียดจากหนังสือเรียนภาษาอังกฤษ Smile ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า Help Our Planet และดำเนินกิจกรรมดังต่อไปนี้ วันนี้เป็นการทำแบบฝึกหัดจากหนังสือแบบฝึกหัด Smile หน่วยการเรียนรู้ที่ ห้า Help Our Planet แล้วส่งงานตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ Lesson Plan ค่ะ Words and sentences คำศัพท์และประโยคที่เกี่ยวกับการรักษาสิ่งแวดล้อมเรียนไปแล้วนะคะ Do and does หลักการใช้ do และ does ก็เพิ่งเรียนไป Reading comprehension การอ่านจับใจความสำคัญ ซึ่งจริงๆ แล้วเนี่ย reading comprehension จะถูกบรรจุอยู่ใน exercise review เหมือนกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นการใช้ประกอบร่วมกันระหว่างการทบทวนแบบฝึกหัด โดยใช้ reading comprehension นั่นเองค่ะ โอเค exercise review การทบทวนแบบฝึกหัดค่ะ Open your workbook on page number forty-seven. Open your workbook on page number forty-seven and look at number five. เปิดหนังสือแบบฝึกหัดไปที่หน้า สี่สิบเจ็ด แล้วดูข้อ ห้า นะคะ ดูคำสั่งกันก่อน Read the text and complete the sentences. ให้อ่านบทความแล้วก็ตอบคำถามนะคะ โดยการเติมประโยคให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ นักเรียนจะเห็นเลยว่าตัวอักษรมีอยู่สองสีคือสีขาวกับสีเหลืองนะคะ สีเหลืองเป็นคำศัพท์ใหม่อย่าลืมขีดเส้นใต้แล้วก็เขียนแปลตามนะคะครูแพรจะอ่านให้นักเรียนฟังหนึ่งครั้งก่อน หนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ โอเค ninety-seven percent of our water is in the sea and ocean. two percent of our water is ice. We can only use one percent of the water on earth. There is not much water for us to drink. Most people use about fifty gallons of water a day.
Water is very important. People need it to clean their body and to drink. Plants need water to grow. Fish need to live in water and other animals need water to drink. เรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับน้ำแน่นอน ซึ่งน้ำเป็นหนึ่งในพลังงาน เป็นหนึ่งในทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญของโลกนะคะ มาดูกันก่อน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ก็แปลว่าเปอร์เซ็นต์นั่นเองนะคะ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของน้ำเนี่ยอยู่ในไหนคะ อยู่ในทะเล และอยู่ในมหาสมุทรนะคะนักเรียน two percent of two percent of our water is ice อีก สองเปอร์เซ็นต์นั้นเป็น อีก สองเปอร์เซ็นต์จากน้ำก็คือน้ำแข็ง We can only use one percent of the water on earth ซึ่งก็เหลืออยู่แค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เราใช้น้ำเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ในโลกนะคะ จากแหล่งที่ไม่ใช่ทะเลและแหล่งจากแหล่งที่ไม่ใช่มหาสมุทร There is not much water for us to drink ดังนั้นก็หมายความว่าแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ย แน่นอนว่า not much ไม่พอหรือไม่มากนะคะ ซึ่งก็น้ำก็ไม่มากให้กับเราสำหรับที่จะใช้ในการดื่มใช่ไหมคะ เพราะมันมีเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Most people use about fifty gallons of water a day. Most แปลว่าส่วนมากค่ะ คนส่วนมากใช้น้ำถึง ห้าสิบ แกลลอนต่อวันนะคะ Water is very important. น้ำสำคัญมากๆ Important แปลว่าสำคัญ People need it to clean their body and to drink. คนเนี่ยนอกจากใช้น้ำในการบริโภคแล้วเนี่ย เราต้องการ need แปลว่าต้องการนะคะ คนเนี่ยต้องการน้ำมาใช้ในการทำอะไรบ้าง ทำความสะอาดร่างกาย แล้วก็นำมาดื่ม มันไม่ใช่แค่คนนะคะ Plants need water to grow. พืชก็ต้องการน้ำมาช่วยในการเจริญเติบโต Fish need to live in water. ปลา ปลาก็ต้องใช้น้ำในการเป็นที่อยู่อาศัยปลาอาศัยอยู่ในน้ำใช่ไหมคะ And other animals need water to drink. แล้วสัตว์ชนิดอื่นๆ ก็ต้องการน้ำไว้ในการดื่มเช่นกัน ดังนั้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ไม่พอเพียงพอแน่นอนนะคะ เราต้องประหยัดน้ำกันนะคะ อ่ะ คราวนี้ answer the question ค่ะ นักเรียนมาดูเลย Number one ทำพร้อมกันนะคะ อันนี้เป็นการจับใจความสำคัญอีกละ เป็นการจับใจความสำคัญจากใน reading นะคะ โดยปกติแล้วการทำแบบฝึกหัดประเภทนี้ให้นักเรียนหาคำที่สามารถลิงก์ไปด้วยกันได้ มาดูข้อที่หนึ่งก่อน Of our water is in the sea and the ocean. น้ำที่อยู่ในทะเลและมหาสมุทรก็ต้องเป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ข้อที่หนึ่งมาน่าจะได้ละ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ของน้ำเนี่ยจะอยู่ในทะเลแล้วก็อยู่ในมหาสมุทรนะคะ Number two.
We can only use percent of the water on earth. แล้วเราได้ใช้แค่เพียงกี่เปอร์เซ็นต์ของน้ำที่อยู่บนโลกคะ one percent. Number three, people need water. คนเราต้องการน้ำไปทำอะไรบ้าง The first one, people need water to drink. คนเราต้องการน้ำเพื่อใช้ในการดื่ม and to clean their body แล้วก็ใช้ในการทำความสะอาดค่ะ Number four, plants cannot พืชไม่สามารถ grow. Plants cannot grow without water. พืชไม่สามารถเจริญเติบโตได้ without แปลว่าปราศจากนะคะ พืชไม่สามารถจะจะเจริญเติบโตได้ถ้าปราศจากน้ำ Number five, fish in water. ปลาทำอะไรกับน้ำคะ ปลาต้องอาศัยอยู่ในน้ำ Fish lives in water. And the last one, number six, animals need water to แล้วสัตว์ตัวอื่นๆ นอกจากปลาล่ะคะ ต้องการน้ำไว้ใช้ในการทำไม drink ดื่มนั่นเองค่ะ Okay guys, we still in the same page is forty-seven and look at number six. คำสั่งนะคะ Look at the table and write sentences. ให้ดูไปที่ตารางก่อนแล้ววันนี้จะมาเขียนประโยคเรื่องการทำและการไม่ทำ เพราะฉะนั้นเรามาดูก่อน number one เหมือนเดิม เมื่อวานก็เรียนคลิปที่แล้วก็สอนแล้วนะคะ Write on two sides of paper. เขียนกระดาษทั้งสองด้านใช่ไหม ใครที่ทำบ้าง เมย์ทำคนเดียว ที่เหลือไม่ทำแอนนา แฮร์รี่ เบนไม่ยอมเขียนกระดาษครบทั้งสองด้านนะคะ Number two, save plastic bags. Save plastic bags. อันนี้คืออะไรคะ ประหยัด save แปลว่าประหยัดแน่นอน แต่อันนี้คือประหยัดทางด้านเก็บ เก็บอะไรไว้ เก็บถุงพลาสติกไว้ มีใครเก็บบ้าง มีแอนนากับแฮร์รี่เก็บ แต่เมย์กับเบนไม่เก็บนะคะ Number three, put rubbish in the bin. ทิ้งขยะลงในถังขยะ ทุกคนทำ And the last one is recycle newspaper. Recycle กระดาษหนังสือพิมพ์ค่ะ มีเมย์ทำคนเดียว เอาล่ะ คราวนี้มาดูวิธีการเขียนและตอบคำถามนะคะ ซึ่งข้อที่หนึ่งนักเรียนมีเฉลยอยู่แล้ว ดู number one ก่อน ข้อที่หนึ่งนะคะ Mary writes on two sides of paper, but Harry, Anna and Ben don't. เห็นไหมคะ Mary นะคะ นักเรียนเราจะเรียงทีละข้อเลย เราจะเอา write on two sides of paper ก่อน หลังจากนั้นพอเป็นข้อ สอง ก็จะเป็นเรื่องของ save plastic bags. Number three จะเป็น put rubbish in the bin and number four is recycle newspaper นะคะ มาดูข้อที่ หนึ่ง ก่อน ใครเขียนกระดาษครบทั้งสองด้านบ้าง มีแมรี่เขียนคนเดียวใช่ไหม ก็เขียนเลย แมรี่เขียนกระดาษทั้งสองด้านอยู่คนเดียว but แปลว่าแต่นะคะ นักเรียนต้องมี but ด้วย but but Harry Anna and Ben don't เราจะไม่เขียนยาวแล้วนะคะ don't แปลว่าไม่ เราเรียนแล้วนะ เพราะว่าประธานมีอยู่ทั้งสิ้น สาม คนเราก็เลยใช้ don't ถ้าประธานมีคนเดียวจะเป็น doesn't นะคะ มาดู number two ค่ะ Anna and Harry save plastic bag ใช่ไหม ใช่ Anna กับ Harry save เก็บถุงพลาสติก แต่ใครไม่เก็บอีกสองคนก็เป็น May and Ben don't นะคะ นักเรียนจะใส่ but ด้วยก็ได้ but May and Ben don't หรือไม่ต้องมีก็ได้นะคะ number two number three sorry เป็น put rubbish in the bin นะคะ May Anna Harry and Ben มีสี่คนเลย put rubbish in the bin. And number four เป็นเรื่องของ recycle newspaper ค่ะ May recycles newspaper มี May คนเดียวที่ recycle กระดาษหนังสือพิมพ์ Anna Harry and Ben don't แต่ในส่วนของ Anna Harry แล้วก็ Ben ไม่ทำ อันนี้เป็นวิธีการเขียนบรรยายนะคะนักเรียน อย่าลืมนะคะจำหลักการเขียนให้แม่นนะคะ Okay guys, and again today we have no homework because we do exercise together already. วันนี้ก็ยังไม่มีการบ้านแต่ว่าเป็นการฝึกเขียนประโยคนะคะ ที่มีการใช้ don't เข้ามาผสมด้วยเพราะฉะนั้นจำหลักการเขียนให้ได้นะคะ เพราะว่าจะออกสอบนั่นเองค่ะ And I will see you next class. You can contact me follow this. ติดต่อได้ตามช่องทางนี้เหมือนเดิมนะคะ โดยเฉพาะ YouTube อย่าลืมไปกดติดตามเพื่อรับชมคลิปวิดีโอ วิชาภาษาอังกฤษนะคะ Okay guys, have a happy day everyone. สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณเว็บไซต์ Slidesgo นะคะสำหรับธีม PowerPoint ในการจัดทำคลิปวิดีโอเพื่อการศึกษามาณที่นี้ค่ะ